สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็มางานวันเกิดนะคะ มา รับจ้างทำอาหารนะจ๊ะ ตามภาษาเชฟต่างแดน อันนี้คือผู้ช่วยนะคะ ผู้ช่วยสวยกว่าเชฟอีกนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่นะคะได้พวกนาง อันนี้ก็มีกุ้งทอดเทมปุระนะคะ อันนี้ก็คือแกงพะแนงค่ะ พะแนงเชฟทำเองนะคะ เสร็จแล้วก็มีผัด เส้นนะคะไข่ เนื้อเนื้อนะคะ เส้นไข่ใส่เนื้อ แล้วนี่ก็ ไก่ทอดของเรานะคะ น้ำหมักของซอสของ เชฟเองนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็มีอันนี้อะไรคะเนี่ย อันนี้ก็ปิกิทอริดเส้นนะคะ คือพวกกินมังนะคะ พวกอดอยากนะคะ ตามตามที่คุณเครือวันเขาจัดการมานะคะ อันนี้เชฟก็ทอดกุ้งเทมปุระอยู่นะคะ แล้วนี่ก็คือ เราหมักไก่ของเราเองนะคะ ใส่แป้งนะคะ มาทอด แล้วเราก็ทอดกันตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ มุมทางนู้นฝนตกนะคะ เดินลงไปอีกนะคะ ทางนู้นนะคะ
โอ้ยมันบนนั้นจะโดนได้หรอ มัน
นะคะนี่นะคะ
มัน ติปุติปีเองไปแกะออกมันยิงไปแล้ว บอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม
ของฉันทำอะไรเนี่ย
โอเคได้ละ
จ้า นี่นะคะ นี่คือเชฟตัวจริงนะคะ ใส่แว่นเลย เชฟกระทะหลุดนะคะ หลุดไปแล้วหนึ่งอันนะคะ ก็มารับจ้างนะคะทำอาหาร ตามงานวันเกิดของคนสวีเดนนะคะ ใครจะติดต่อมาอยู่ใกล้ๆสต็อกโฮล์มหรือว่า ละแวก Södertälje อันนี้เรามาทำ Södertälje งานที่สองแล้วนะจ๊ะ ก็มีไก่มีพวกนี้นะคะ อาก็เดินรายรอบไปตรงนู้น เธอ ต๊อก ต๊อกเดี๋ยวฉันเดิน เธอต๊อกฉันจะเดิน นี่นะคะ บรรยากาศในงานนะก็มี นี่ที่จัดเอาไว้นะจ๊ะ อันนี้ก็คือแลกชิปนะคะ ที่เราจัดไว้นะคะ มีคนก็มาตามงานกันเยอะนะคะ นี่คนก็ทยอยมากันแล้วนะคะ งานวันเกิดเจ้าของงานวันเกิดมีดนตรีด้วยนะคะ มีวันเกิดงานดนตรีนู่นก็มีเต็นท์ทางนู้นนะคะ เต็นท์เขานั่งทางนู้นกันเต็มเลย อันนี้เจ้าภาพ เจ้าภาพงานวันเกิด มาเต็นท์อาหารเราปึ๊บแม่ครัวทั้งหลาย คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะมาดูคนกินอาหารต่อนะจ๊ะ